ครับผมก็สวัสดี FC นะครับ สวัสดีเพื่อนช่าง ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามา เช็คซ่อมเป็น power amp นะครับ Class AB นะครับรุ่น ก็เป็น power amp ที่ถือว่า ภายในนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสีพวกนี้ก็ถือว่าเกรดดี นะครับเกรดดีตัวสีเหลืองๆนะครับอย่างเงี้ย เกรดดีที่ใช้ได้แล้วก็ได้ พวกนี้ก็ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่กระแสได้ดีนะครับแอมป์หนึ่งขึ้นนะครับ1แอมป์ขึ้น <coughs> สามารถโมขับกลางได้นะครับตัวนี้ โมขับ สมมติว่าเพื่อนช่างคลาส B ทั่วไปนะครับเอามาขับแหลมนะครับเอามาขับแหลม มัน ไม่ค่อยใสนะครับมันคือรายละเอียดเสียงเนื้อเสียงมันจะต่างจากคลาส AB นะครับคลาส AB จะขับเสียงใส เสียงไพเราะกว่านะครับส่วนคลาส D นี่จะขับกับลำโพงที่ mid low หนึ่งแล้วก็ กับ ลำโพงหลายๆดอกนะครับ แนวนั้นแนวโป๊ะแนวที่ว่า ลำโพง ขนานกันอนุกรมหลายๆดอกนะครับมันทำได้ดีนะครับคลาส D โมนะครับ มันไม่ค่อยร้อนนะครับร้อนแต่ว่าความร้อนจะน้อยกว่า AB ถ้า AB ไปขับเยอะขนาดนั้นมันได้แค่ channel ละดอกนะครับถ้าขับเยอะขนาดนั้นก็คือ มันร้อน เร็วพวกนี้นะครับ AB อย่างตัวนี้ ลูกค้าบอก อยากจะให้โมขับแหลม คือขับ8นิ้ว8นิ้ว4ดอกนะครับ8นิ้ว4ดอก channel ละดอกนะครับแต่ว่าเขาไปขับแล้วมัน กำลังมันไม่ถึงนะครับมัน ดังแต่ว่ามันไม่สะใจนะครับก็ขับได้แต่มันไม่สะใจไม่อิ่มพูดง่ายๆก็เลยอยากจะโมให้มันอิ่มแต่ว่า ช่างกบ ก็ว่าจะโมให้แต่ว่ามัน แนวโป๊ะ มันไม่ work นะครับสำหรับ AB ก็เลยแนะนำทำคลาส D โมให้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะไปขับแหลมอย่างเดียวนะครับแล้วมันก็มาพังมาช็อตนะครับ คือ on ไฟเข้านะครับฟิวขาดทันทีเขาบอกอย่างนี้นะครับ วิธีการโมนะครับไม่ยากนะครับผม เอาง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีเผื่อเพื่อนช่างอยากจะใช้ AB ขับนะครับให้ ได้ เยอะๆได้แหลมได้กลางเยอะๆ ก็ไอตัวนี้ นะครับ ชุดทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับที่เป็นทรานซิสเตอร์ power นะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็น C 5200 กับ A 1943 นะครับ เป็นไบโพล่าที่เรียกว่าไบโพล่านะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นเบอร์ที่นิยมกันเป็นแอม กลางแจ้งหรือแอม PA นะครับแอมบ้านนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ส่วนไฟหม้อตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้ หม้อตัวนี้เราก็พัน สมมติลวด ทางออกนะครับ ทางออกมันมีแค่2เส้นนะครับ2เส้น เราก็ใส่ไปประมาณสัก3ก็ได้4ก็ได้ เอาเบอร์เก่านะครับ เบอร์ประมาณนี้เบอร์เดิมนะครับ3เส้น4เส้นแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราพันได้ ส่วนขาเข้า ขาทางเข้าไฟ 12 โวลต์เนี่ยเราก็ใส่ เดิมๆมันมา 1 2 3 4 3 4 4 เส้น เราก็ใส่เป็น 6 ก็ได้หรือ 5 ก็ได้แล้วแต่นะครับ เพราะว่า ไอตัวขับกลางแหลมนะครับ สมมติเราไปขับกลางแหลมมันไม่ได้เน้นกระแสเท่าไหร่นะครับ มันเน้นไฟ นะครับ ขับกลางแหลมนี่ถ้าไฟสูงนะครับ มันจะออกเสียงจัดจ้านออกเสียงแบบ เรียกว่าจัดจ้านเสียงแบบ เสียงดีนะครับ ดีขึ้นมานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเบสมันจะเน้นกระแส ไฟต่ำๆก็ได้เบสนะครับ ไม่ต้องไฟสูงมาก แต่ว่าขอให้การจ่ายกระแสพวกนี้ให้มันพอนะครับ เกี่ยวกับพวก C แล้วก็หม้อแปลงตัวนี้จ่ายกระแสให้มันพอนะครับ ไม่ต้องไปสูง นะครับ ไม่ต้องไปสูงไฟสูงก็ได้ ในเรื่องของขับ sub หรือขับเบสนะครับ เราไม่ต้องเน้นเราเน้นกระแสเยอะๆนะครับ เน้นหม้อลูกใหญ่ๆ C เยอะๆพอประมาณนะส่วนกลางนะครับ เราก็ เน้นโวลต์หน่อยนะครับ หรือจะ เพิ่มตัวนี้เพิ่มเป็น3เส้นก็ได้4เส้นก็ได้ขาออกมันมีสมมติตัวนี้มันมี2เส้นนะเราเพิ่มเป็น3หรือ4ก็ได้ เดิมๆนะครับ เอาเป็น ค่าลวดเท่าเดิม ขนาดเท่าเดิมแล้วก็ฝั่งนี้5ใช่ไหม4 3 4 1 2 3 4 4เราเพิ่มเป็น5เส้นหรือว่า6เส้นก็ได้ขาเข้านะครับ เดิมๆมันยังเหลือเยอะนะครับในการพัน แต่ว่าถ้าเราเพิ่มเยอะเราจะทำไฟสูงมันจะพันเข้ายากนะครับ มันจะเต็มนะครับ ไฟไอจุดนี้นะครับ C เราก็เปลี่ยนปกติ C 1750 โวลต์2ตัวนี้ เราเพิ่มเป็นประมาณสัก 5,000 หรือประมาณสักหมื่นไมโครมันก็เยอะไปนะครับ เยอะไป ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เอากลางๆ หรือจะเอา ขนานกัน ขนานไม่ได้ตัวนี้มัน50โวลต์นะครับ เราทำไฟประมาณสัก70ก็ได้นะครับ70โวลต์นะครับขับกลางถ้า80 90ไป ชุดนี้จะร้อนนะครับ ร้อนเร็วมากร้อนเร็วกว่าปกตินะครับ ร้อนเร็วมากเราขอแค่ไฟช่างกบเคยพันแล้วมันถ้า80ไป85หรือ90มันจะร้อนมากขนาด70มันยังร้อนเลยนะครับเรา70 75ก็ได้นะครับเราก็เปลี่ยน C ตัวนี้เป็น100โวลต์100โวลต์ก็ประมาณ เอาสัก 5,000 ไมโครเอ้ย 4,700 4,700 ไมโครสัก4ตัวก็ได้100โวลต์นะครับหรือว่าเอาสูงกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เราเลือก ให้เท่ากับตัวเดิมก็ได้แต่โวลต์นะขอเป็น100โวลต์ตัวเดิมมัน 4,700 ใช่ไหม 4,700 4ตัวก็ได้100โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ เคยพันที่70โวลต์นะครับขับได้ครับ8นิ้ว8นิ้วไว้8นิ้วนะครับ ไม่ใช่ไว้8นิ้วดอก8นิ้วนะครับ channel ละดอก4ดอกนะครับ เคยทำขับ70โวลต์75โวลต์ได้ถ้า80 75ก็เริ่มร้อนแล้วร้อนมากเลยนะครับตัวนี้เพราะ AB มันร้อนอยู่แล้วนะครับ เราต้องการแรงดันให้มันสูงนะครับกระแสก็ พอประมาณไม่เยอะมากเหมือน ขับเบสนะครับส่วน MOSFET ตัวนี้มัน 50N06 นะครับเบอร์ดูเบอร์เก่าเราก็ทำเป็น100แอมป์หรือว่า80แอมป์ก็ได้80 0 80N06 ก็ได้100 100N06 ก็ได้ตัวนี้นะครับส่วนไดโอดเราก็ดูว่าไดโอดตัวเก่ามันจ่ายกระแสได้เท่าไหร่สมมติจ่ายได้20แอมป์เราก็เพิ่มเป็น50แอมป์ก็ได้ ใส่2ตัว50แอมป์พอก็ได้นะครับไม่มีปัญหาส่วนไดพวกนี้ ไดที่จะโมได้ก็คือไดแบบนี้นะครับ ไดที่มันเป็นตัวทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่นะครับถ้าตัวเล็กกว่านี้ถ้าครึ่งวงกลมแบบนี้ไม่ต้องไปโมนะครับเสียเวลานะครับเราโมแค่แบบไดแบบนี้ นะครับกับใหญ่กว่านี้นิดนึงมีตัวใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับไม่ได้เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ตัวนั้นก็โมได้นะครับตัวเล็กกว่านี้แต่ว่ามันไม่มีเหล็กแบบนี้นะครับมันจะเป็นดำๆมีเหล็กตรงกลางเป็นดำๆแบบนี้นะครับแต่ว่า ช่างกบก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ตัวนั้นมันจ่ายกระแสได้ก็โอเคอยู่ครับโมได้แต่ตัวนี้ถือว่า โมได้ 100% เลยอย่างเงี้ยนะครับจ่ายกระแสได้ดี นะครับส่วน R ตัวนี้ R ดรอปแรงดัน ที่ไปเลี้ยงไฟไปเลี้ยง IC op amp พวกนี้อันนี้มันอันเก่ามัน330นะครับเราใส่470ก็ได้นะครับถ้าใส่330ตรงนี้ไฟมันสูง ไฟฝั่ง DC to DC มันสูงฝั่งนี้ก็สูงเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็สูงเหมือนกันนะครับเรา ใส่ค่า R ตัวใหญ่หน่อย560ก็ได้หรือว่า470ก็ได้ลองสมมติว่าเราใส่560สองฝั่งเลยเราวัดไฟเลี้ยง IC op amp ขา8กับขา4ถ้ามันได้10 14 15 16 14 15เนี่ยก็คือโอเคแต่ถ้ามัน ได้แค่10โวลต์เราก็ลดตัวนี้ลงอีกนะครับมันจะร้อนนะตัวนี้นะครับใส่เป็นกระเบื้องก็ได้จะดีที่สุด R กระเบื้องนะครับ ของตัวนี้มันจะทนความร้อนได้ดีนะครับทนความร้อนได้ดี470หรือว่า560นะครับส่วนมากช่างกบจะใส่470ถ้าไฟตรงนี้สูงนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีอะไร ตัวนี้ก็ใส่เป็นไบโพล่า C5200 กับ A1943 นะครับ ส่วนหม้อแปลงก็ เท่าเดิมนะครับตัวหม้อแปลงตัวนี้นะครับเป็น บักอื้อนะครับเรียกภาคอีสาน เรียกว่า หม้อแปลงบักอื้อไอหม้อแปลงโดนัท นะครับ ก็ประมาณนี้ครับในการโมไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวจะมาซ่อม ตัวนี้ดู ว่าเป็นอะไรนะครับ จ่ายไฟเข้าแล้วมันฟิวขาด นะครับฟิวตรงนี้ขาด ตัวนี้คือเดี๋ยวมาเช็คกันเลยนะครับว่าเกิดจากอะไร มาดูกันนะครับผม ว่าอะไรมันเสียลืมบอก ในส่วนของ หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงตัวนี้นะครับหม้อแปลง DC to DC วิธีการคำนวณ รอบนะครับ ส่วนมาก ฝั่ง ไฟ 12 โวลต์ฝั่งเข้านะครับฝั่งเข้า ที่ว่า 5 เส้น 4 เส้น 1 2 3 4 4 เส้นเนี่ย สมมติเราเพิ่มเป็น 6 เส้นนะครับ เราพันที่ 4 รอบ นะครับพันที่ 4 รอบแต่ถ้าพันที่ 5 รอบ มันจะมีจุดทศนิยมนะครับเราพันที่ 4 รอบส่วนมากก็ 4 รอบนะครับพันที่ 4 รอบ พันก่อนเสร็จขาออกไอ้พันก่อนขาออกนะครับพัน4รอบพันไปปุ๊บครบ4รอบ สมมติว่าเราอยากได้ไฟขาออกนะครับไฟขาออกมัน เท่าไหร่สมมติว่าเราอยากได้ที่70 โวลต์นะครับ4รอบนี้ มันจะตก รอบขาออกรอบละกี่โวลต์เราก็หารโดย12โวลต์ หาร12โวลต์นะครับ หาร4มันจะได้3ประมาณ3โวลต์ต่อรอบนะครับ ถ้า5รอบถ้าเอา5รอบนะครับ ถ้าเอา5รอบ มันจะได้ประมาณ 2.5 โวลต์ต่อรอบนะครับพันที่5รอบนะครับขาเข้า DC to DC นะครับ ก็พันที่4รอบพอ นะครับ4รอบพอนะครับ หรือจะพัน5รอบแล้วแต่เรานะครับ ถ้าพันที่4รอบ ถ้าพันที่4รอบขาเข้า12หาร4นะครับ จะได้3รอบต่อ3โวลต์ต่อรอบขาออกนะครับเราก็เอา 70นะครับสมมติว่าเราพันที่70ขาออกนะครับขาออกฝั่งนี้เราพันที่70เราอยากได้70โวลต์เราก็หาร3มันจะได้ ประมาณ23หรือเปล่าประมาณ23รอบนะครับถ้าสมมติว่าเราเอาไฟ70นะครับ หาร3มันจะได้ค่าที่เราต้องพันนะครับรอบที่เราต้องพันประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเอา5นะครับเอา5รอบก็ได้เราหารประมาณนั้นแหละครับขาออกเราก็เอา70สมมติว่าเราอยากได้ไฟที่60เราก็เอา60หาร3มันจะได้รอบที่เราพันออกมา เท่ากับกี่รอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูกันว่าอะไรมันเสีย อะไรมันเสียมันช็อตนะครับ ตัวนี้เช็คให้ลูกค้าเฉยๆนะครับไม่ได้ ซ่อมเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกต้องการเช็ค เขาจะไปทำเองนะครับก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ช่างกบไม่ เอาตามที่ลูกค้าบอก จะเปลี่ยนเองนะครับ เช็คคือทุกอย่าง มี สัญญาณพันมีอะไรออกนะครับก็ให้เขาไปใส่ไอ้ MOSFET เองนะครับโอ้นี่ไงเห็นแล้วนี่ตัวนี้เสียแน่นอนไหม้ไปแล้ว ช็อตไปแล้ว แตกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูตัวอื่นว่ามันช็อตไหม นะครับ ไม่เหลือ ตัวนี้ก็ไม่เหลือ ตัดเลยครับ ตัดเลย อื่นด้วย อ้าว มันช็อตไปหมดเลย ได้ ใช้มิเตอร์ดิจิตอลดูสิ ช็อตไปหมดเลย โอ้ย ศูนย์จุดหมดเลยนะครับนี่ ไปหมดเลย ไม่เหลือไม่เหลือ นี่ก็ช็อต ขนาดตัดออกแล้วนะครับ ช็อตเยอะเลยนะครับช็อตเยอะเลย ก็ MOSFET ไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็แค่เช็คสัญญาณพันออกมา คือจบ นี่นะครับวัดขา ซอสกับขาขีด อันนี้ตัดออกมาแล้วนะครับเห็นไหม0 โอห์มเลย นะครับ0 โอห์มเลย ตัดทิ้งเลยนะครับ ไอซีได้จะเหลือไหมเนี่ย0 โอห์มเลยนี่ไงเห็นไหมครับ ไม่เหลือสักตัว คือช็อตหมดอ่ะ หรือว่า ครับ หมดเลย3 6 ตัวนะครับ6 ตัว เดี๋ยวจะเช็คสัญญาณพันนะครับสัญญาณพันว่ามาไหม พันว่ามาหรือเปล่าเดี๋ยวจ่ายไฟดูซิไฟมันยังลุกอยู่ไหม ปกติไฟตัวนี้มัน จ่ายเข้าไปปุ๊บ หลอดไฟช่างกบที่ต่อผ่านนะ ไฟไม่ลุกแล้ว มันลุกมันแดงขึ้นมาเลยอุ้ยอุ้ย ติดกันเลย นี่ไง ไฟแดงติดแล้วแต่ว่ามันไม่ทำงานนะครับ ลองป๊อกแป๊กนี่ไฟแดงติดแล้วเห็นไหมแต่ว่า ชุดอันนี้ไม่ทำงานสงสัย น่าจะเป็นไอ้ตัว ดูนะ ครับไม่มี มีแค่นิดเดียว ดูไฟเลี้ยง กล่าว12มี8 9โอ้ขา9ไม่มี8มี9 12 12กับ8มีนะครับแต่ขา ขา12มี8 9 10 11 IC ร้อนนะ ไฟเลี้ยงมีครบนะครับไฟเลี้ยงมีครบ ขา10ขา8มี12ขา11มี12ขา12มี12นะครับไฟเลี้ยงครบ สัญญาณพันมันจะออกขา9กับขา10นะครับไม่มีนี่มีแค่ 0.9 นะครับ โปรเทค ครับก็มาดูครับในส่วนนี้ ช่างกบเชื่อเลยว่า IC ตัวนี้นะครับน่าจะมีปัญหานะครับเพราะปกติแล้วไฟตรงนี้จะไม่ติดนะครับ ไฟตรงนี้จะไม่ติดสำหรับรุ่นนี้นะครับไฟ LED สีแดงจะไม่ติดแสดงว่าติดโปรเทคนะมันติดนะครับปกติถ้าเกิดว่า มันมีความถี่ออกมาตรงจุดนี้หรือมีไฟประมาณ 3-4 โวลต์นะครับ 3-4 โวลต์ นะครับถ้ามีตรงจุดนี้ความถี่ปกตินะครับประมาณ30กว่า K นะครับ มันจะมี 27K 30K 27K กับ 34K หรือ 37K ประมาณนี้ที่เคยเช็คนะไฟตรง ข้างหน้าจะไม่ติดนะครับจะไม่ติดยกเว้นว่าเราจะ ใส่มอสเฟตตัวนี้นะครับถึงจะติดนะครับถึงจะมีไฟ แดงตรงนี้ติดแต่ว่าไฟจุดนี้มันติดเราก็มา ช่างกบก็จะมาถอด นะครับ ช่างกบก็จะมาถอด IC ตัวนี้นะครับเปลี่ยนนะครับ ได้มาแล้วนะครับไปทำการเปลี่ยนดูนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันไม่หาย ก็ค่อยไปไล่ในส่วน ชุด ได หรือว่าเป็นทรานซิสเตอร์พวกนี้อยู่ในส่วนนี้นะครับครึ่งวงกลมนะครับเดี๋ยวช่างกบจะเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเลยนะครับ TL494 นะครับ ถอดออกมา จะทำการเปลี่ยน โอเคก็ถอดแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วแกะเลยครับ ทิ้งเอาตัวนี้มาใส่แทนดูซิว่ามันจะ มีความถี่ออกมาไหม มันจะไฟจะติดเหมือนช่างกบว่าไหม นะครับ หรือว่ามันไม่ติดหรือว่ามันติดนะครับถ้าความถี่มันปกตินะครับ คลิปยาว ใส่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ ขอล้างแป๊บหนึ่งนะครับ ล้างแป๊บหนึ่ง ได้สะอาด สะอาดหรือยังโอเค นะครับ ดูกันนะครับ ว่า จะใช่อย่างที่ช่างกบว่าไหม กล่าว ตัวเดิมมันออกแค่0 จุดนะครับ 0.4 หรือ 0.5 นะครับไฟขา8เห็นไหม2 โวลต์มี ขา11มี2มี ดูขา9นะครับเห็นไหมครับ 3.7 ขา10 3.8 ประมาณนี้มาดูฝั่งนี้ ฝั่ง ขาเกตนะครับเห็นไหม 3.5 3.5 3.5 3.5 มาดูความถี่ประมาณ30กว่าไหม หรือ27 34เห็นไหมครับ พันออกมาแล้วนะครับเห็นไหมตรงนี้ไม่ติดนะครับเห็นไหม ไม่ติดไม่มีไฟมาสว่างที่มือช่างกบเลยเห็นไหม มันจะไม่ติดยกเว้นว่าเราใส่มอสเฟตนะครับมันจะทำงานอันนี้คือเอาไปใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะใช้สโคปวัดดูซินะครับ มาดูความถี่ เห็นไหมครับ34 34K แล้วก็ความถี่ ต้องได้ทุกขานะครับเห็นไหมครับ โอเค 34.6 ความถี่ได้แล้วก็พันก็สวยเป็นเหลี่ยมสวยงามเลยนะครับ ไม่มี R ขาด R ยืดส่วนมากจะขาด นะครับขาดหรือยืดค่านะครับ R นะครับ R ขาเกตเท่ากันหมดเลยถือว่า R ไม่มีปัญหา หรือไม่ท่านไหนที่ไม่มีสโคปก็ใช้มิเตอร์นะครับที่วัดความถี่ได้อย่างนี้นะครับ 34K เท่ากันนะครับ ก็ ใส่ MOSFET ทำงานได้เลยเดี๋ยวช่างกบจะหา MOSFET มาใส่สัก2ตัวดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค แป๊บหนึ่งนะครับเจ้าของเขามาพอดีนะครับก็คงไม่ได้ ใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับผม จะมาเอาแล้วไม่ได้ทำให้ดูก็คงต้องจบคลิปนะครับมานั่งรอแล้วนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เขาบอกจะเอาไปใส่เองนะครับวัดให้หมดแล้วก็ ใส่เองนะครับ MOSFET โอเค นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับก็ คลิปยาวแล้ว25 นาทีไม่ได้ตัดต่อนะครับจะลงเลย นะครับ MOSFET ใส่ตัวนี้ก็จบเลยนะครับเพราะความถี่อะไรออกมาละนะครับแล้วก็ไฟจะติดปกติโอเคครับผมเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆถึงแม้จะไม่มากก็คงจะ เราก็ดูคลิปแต่ละคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจะได้สะสมความรู้ไปโอเค นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปช่างกบ สวัสดีครับผม